ครับ สวัสดีครับผม บัวหลวง มาแล้ว สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งสมุนไพรตัวหนึ่ง เพื่อมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้อง เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าสมุนไพรตัวนี้แม่นหยัง นี่ครับผม นี่คือใบพลู หลายคนเคยเห็น หลายคนฮู้จักพี่น้องใบพลู แต่หลายคนยังบ่รู้ว่าเพิ่นมีประโยชน์ หลายคนยังบ่รู้ว่าเพิ่นมีสรรพคุณทางยา เพิ่นสามารถซ่อยหยังได้นะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เพิ่นมีประโยชน์หยังพี่น้อง ใบพลูมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ ประโยชน์ที่หนึ่งของเพิ่น ไผปวดฟัน ปวดเหงือก เหงือกบวม ให้ท่านย่ำ ย่ำ ย่ำ อม อม แล้วเหงือกบวมปวดฟันท่านสิเริ่มดีขึ้นหรือสิหายเด้อพี่น้องเด้อ หรือไผเป็นลำมะนาด ไผเป็นลำมะนาดก็ย่ำใบพลูนี่ แล้วก็อมไว้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ท่านเฮ็ดบ่อยๆ ให้ท่านเฮ็ดเป็นประจำ ลำมะนาดท่านสิดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ รักษาลำมะนาด รักษากากเกลื้อนได้ดีพี่น้อง คือท่านจะมาตำกินจักหน่อยก็ได้พี่น้อง แก้ท้องอืดท้องเอิง ซอยขับลมเฮาได้อย่างดีพี่น้องเอ๋ย หลังจากรักษาลำมะนาดแล้วพี่น้องเอ๋ย แก้กากแก้เกลื้อนได้อย่างดี ไผเป็นลำมะนาดให้เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ ให้เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นกิน ให้ย่ำ ย่ำ ย่ำแล้วอมพี่น้อง ไผเป็นลำมะนาดย่ำแล้วอม อม อม เฮ็ดบ่อยๆ เฮ็ดทุกๆมื้อ หรือเช้าเที่ยงแลงก็ได้ เฮ็ดมื้อละเทื่อก็ได้ ให้ย่ำอมแล้วบ้วนน้ำถิ่ม ย่ำอมบ้วนน้ำถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ลำมะนาดท่านสิดีขึ้น ปวดฟันท่านสิดีขึ้น เหงือกบวมดีขึ้น หรือฟันโยก ฟันคลอน สิดีขึ้นเด้อพี่น้องเนาะ ให้ย่ำพลูอมบ้วนๆ คนโบราณคือคนสมัยก่อนเพิ่นบ่ค่อยปวดฟัน เพิ่นบ่เหงือก เพิ่นบ่บวม เพิ่นบ่เป็นลำมะนาด เพราะว่าเพิ่นย่ำพลูกินพลูประจำ เพิ่นละบ่เป็นลำมะนาด บ่เป็นเหงือกบวม บ่ปวดฟันพี่น้องเอ๋ย ปากเพิ่นก็บ่ค่อยมีกลิ่น ไผมีกลิ่นปากก็ย่ำอมอมอมเด้อพี่น้องเด้อ และท่านสิหายจากกลิ่นปาก วิธีย่ำ ย่ำไม่ได้ แต่มันเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ใบพลูนี่ มันเผ็ดพี่น้องเอ๋ย ล้างเช็ดก็ได้พี่น้อง ย่ำอมจักหน่อย อันนี้เผ็ด ดับกลิ่นปาก รักษาเหงือก ย่น ปวดฟัน นั่นละบ้วนถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยแล้วมันสิหาย ปากเหม็น ปากมีกลิ่น มันสิหายพี่น้องเอ๋ย เพราะกลิ่นของพลูมันเผ็ดร้อนพี่น้อง มันสิไปซ่อยระงับกลิ่นปาก ซ่อยรักษาลำมะนาดเฮาได้อย่างดี เอาเฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผม ดูดีๆ ใบพลูบ้านเรา